เป็นแล้ววะ
ถือว่าถ้าเป็นเกม
นี่เหรอ ขึ้นทางนี้นะ
ฝีมือคนไทยก็ถือว่าใช้ได้นะ
เฮียแก้สูตรคนนี้หน่อยเว้ยไป
ขึ้นลิฟต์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 
เฮ้ยเอาอย่าใช้ลิฟต์ก็ไม่ได้อู้
แก้สูตรคณิตเว้ย
ไป
ไปเว้ยแก้สูตรคณิตเว้ย
อาจารย์คณิตครับผมมาแก้ศูนย์ครับ
ไอ้เหี้ยมันมีลิฟต์อยู่ไหมวะหรูจัด
หรูก็เจ็ด
ลิฟต์ลิฟต์ ลิฟต์จานไง
รูกระเจน
อุ้ยหอบหอบกูหอบ
อาจารย์ครับ
บันไดจนหอบ
อาจารย์
ไอ้
โอ้ย
ครับ
พัดอยู่ไหนอะพัดพัดเพื่อน
ครับ
เอา
ในพี่เราไม่
เอา
อย่ามึงเข้าอย่ามึงเข้าเอา
นะกด
มัน
มันว้ามันว้า
รอ accurate บันไดเมืองไทยนี่หว่า
โอ้โหไอ้เหี้ยแสงไฟ
พรุ่งนี้ดิฉันจะไปต่างจังหวัดกลับมามะรืนเลยเอากุญแจห้องนี้เก็บไว้ห้องนาฏศิลป์ครูวรินทร์
ภาคภาคภาค
วันมันนินทร
วันไหนอะวันไหนอะ
มะรืน
วันมะรืน
มะรืน คำโคตรเก่ามะรืน
จานเนี่ยโอ้โหนึกถึงสมัยแก้สูเลยเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยแหละ
สมัยแก้ศูนย์พี่ไม่มีนะพี่เตรียม
ภาคภาคภาค
ผมฝากกุญแจไว้กับเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับพอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างจังหวัดกับครูศิรินทร์
เออไม่มีใครอยู่เลย
กูกิษณพล
อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวรอพี่พัดก่อนพี่
มาสำรวจโดมก่อนก็ได้
ลอยคอหดเลย
แล้วพี่ว่าถ้าเราทำเป็นตารางแล้วให้คนมาขีดอะแบบ
เฮ้ย เอ้ยโดมดีไอ้เฮียดูดิเขาให้นี่ด้วยนี่เห็นไหม
มึงเข้าห้องน้ำมาทำอะไร
เรื่องมันมีกี่สีเนี่ยหนึ่งสอง
เหลี่ยงอัมพันธ์
สามสี่ห้า
เฮ้ยทุกคนนักเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนนักเรียนทุกคนเข้าแถวไปจัดแถวไปจัด
เขียวมรกต
แค่จบ
แถวจัดแถว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จัดแถวจัดแถวเข้าแถว เร็ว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 
แล้วแล้ว
จัดแถวจัดแถวจัดแถวเข้าแถวเข้าแถว
เฮ้ยเต้อยู่หน้าดิเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเตี้ยอยู่หน้าดิ
ใครเตี้ย
คนเตี้ย
คนเตี้ยอยู่หน้าดิ
ใครเตี้ย
ใครเตี้ยใครเตี้ยใครเตี้ยสุดอะ
อ๋อใครเตี้ยสุดอะ
เตี้ยอยู่หน้าดิ
เจ๊เตี้ยสุดอยู่หน้าเด้
ไอ้พุทธะ พุทธะไอ้พุทธะ
เฮ้ยไอ้พุทธเฉย
ไป
ไปเลยน้อง
ใครสูงก็ตามมา
กูสูงสุดกูสูงสุด
วันนี้อาจารย์จะมาบอกว่าอาจารย์เนี่ยได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของโรงเรียนนี้นะเคยอะไรเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของโรงเรียน
ใครครับจาน
<laughs> คีโมชิบหาย
เกมจานนี่เจอกันครับจาน
ใครใครจานใครใคร
เจอกันจาน
ใครจานใคร
เฮ้ย
อะไรอีกเนี่ย มึงใครอีกเนี่ย
พี่เบส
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 อ๋อไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบส
พี่เบส
เอา
เบสเบส
เบส
ไอเบส
เล่นบาสหัวใจ
อุ้ยไอ้เบส
โอ้
วาย
ไอ้เบส
ไอเบส
หมดเลย
ไอ้เบส
ไอเบสไอเบสไอเบส
เบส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 
เชียวเชียวเชียว
โอ้ยผมยาว
มึงเล่นท่าไหนให้หัวใจวายวะ
ผมยาวงี้ไหมผมยาวงี้ผิดกฎนะน้องเฮ้ย
ไม่มีคนภาค
เนี่ยเหรอ
อันนี้ไม่มีคนภาค
มันบ่นอะไรของมันวะ
มันบอกว่าอยากมาอยู่กับฉันไหมล่ะ
ไอเบสแม่งขี้บ่น
เฮียคนบ้าอะไรแม่งเล่นบาสจนตายวะ
บอกดีให้ตาย
มึงเล่นท่าไหนน่ะ
ฮะ
เฮ้ยไปห้องนาฏศิลป์มายัดเข้
เปิดได้
ห้อง
เฮ้ยนู่นไงพี่เห็นว่ากุญแจแล้วต้องขึ้นไปเอา
ห้องน้ำหญิงโอ้โหประตูห้องน้ำหญิง
โอ้ห้องน้ำหญิงไอ้ประตูห้องน้ำหญิงปิดอย่างแน่นนะสัตว์เอ้ยห้องพยาบาลโอ้
ไปแล้วแฮกซิดู
นาวนาว
เปิดไม่ได้ เฮ้ยห้องวิทยาศาสตร์เอาดิ โอ้โหโต๊ะ
ห้อง
โอ้
เหมือนเลยโอ้ใช่เลยใช่เลย
โอ้โต๊ะ
โหใช่เลยใช่
ใช่เลยใช่
แดะแดะ
เลย
เลย
โอ้โหต้องอย่างนี้แหละ
ใช่เลย
เฮ้ยมันของผมมันเป็นโต๊ะกลมอ่ะ
เหมือนกันบางทีก็โต๊ะกลมบางทีก็โต๊ะ
กูเป็นตัวนี้แหละไอ้เหี้ย
ของพี่
อย่างนี้แหละ
โต๊ะห้าเหลี่ยม
โอ้พี่แป๊บนึงนะรอก่อนเดี๋ยวแม่ไลน์แมนมา
ผมเป็นโต๊ะกลม
รอก่อนก็ได้ไหมสำรวจแมปไปสำรวจแมปสำรวจแมปไม่ต้องรีบ
รอหน่อย ขอเวลาแป๊บเดียว
จะบอกว่าเล่นเกมนี้ก็ปวดขี้มากเลยฮะ
เออพอเราอยู่โรงเรียนแล้วปวดขี้ใช่ไหม
ยิ่งเป็นตอนเช้ายิ่งตอนเข้าแถวอะ
<laughs>
ต้องอ่านปะ
เอ๊ะ
วิลลิฟเนี่ยกดไม่ได้เหรอ
ห้องปฏิบัติการเป็นไงนะเปิดไม่ได้ พี่เบสว่ะยัดเข้พี่เบสอยู่ม.6 เหรอ
พี่เดี๋ยวเบสเดินชั้นไหนวะผมลืมแล้วมันมีลายเดินมันอยู่เหมือนครูสมอสีอ่ะ
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงมันต้องโตอย่างงี้ต้องโตอย่างงี้
เออนี่ เนี่ยต้องโต๊ะอย่างนี้แหละ
โตอย่างงี้
เออใช่ใช่ของโรงเรียนกูเป็นงี้เลยดีกว่า
ยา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 เอ้ยอะไรอ๋อเอ้ยมีอันนี้ด้วยเหรออุ้ย
เออ
เก๋จัดไอ้เหี้ยห้องพี่ไม่มีนี่
เก๋
อันนี้เอาไว้
ไปไม่รอกันเลย
เอาไว้ล้าง
ขึ้นมา
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
หน้าล้างตานะ จะได้นะ
อยู่ชั้น3หมดแล้วเหรอหรือชั้น4ละ
ไอเบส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 
มัน มัน
พี่อย่า
มัน
ไอเบส
พี่
ฟาดหน้ามันฟาดหน้า
ไอเบสไอเบส
บ้าจัดบ้าจัดบ้าจัด
มันฟาดหน้า
กูไปละกูไปละไอเบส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 กูไป
บ้าจัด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 
ไอ้เหี้ยแม่งดังอัดหน้าไอ้สัส
ละไอเบส
อยู่ตรงที่เอากุญแจน่ะ
อันนั้นใช่ไหมพุทธ
พี่พัดพี่เห็นพี่
เอากุญแจละ
เอ้า
อ๋อได้แล้วกุญแจแล้ว
โอเค
เอาได้แล้ว
เอ้ยเออได้ง่ายจังวะเฮีย
เอาอะไรไอ้ กูขึ้นมากูไม่เจออะไรเลยนะ
ง่ายตอนกูเล่นนี่
ไปหา
แล้วกูต้องกลับลงไป
พยมต่อง <laughs> บ้าเยอะ
พยมทองบิล
ไพ
อ๋อพยมทองบิลดิ้ง
ดิ้ง
ตึกพยมทอง
พยอม
เฮ้ยขวาร้ายซ้ายดีไม่ไม่รู้แหละขวา
พยอมทอง ขวาอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเบสแม่งไอ้เหี้ยเบสแม่งต่อยคนเฉยเลยเหี้ยโคตรเร็ว
ห้องคอม
รออะไรอ่ะ
เอาไม่เป็นพี่กูนี่วะ
พี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ความนักเลง
ผมยาวอย่างงี้ก็นักเรียนทุกคนไอ้เหี้ยแม่งไม่
เบส
ไม่แล้วทำไมมันเล่นบาสจนตายวะมันตีลังกาเล่นหรือไงวะ
ตัดผมแล้ว น่าจะแบ็คน่าจะดังแล้วแบบ
เอ้า
โอ้ทำไมมันติดวะ
เอ้า
เอ้าผิดทางต้องไปอีกทาง
เอาผิดทางเหรอ เชี่ย
แต่ขึ้นมาเราก็ขึ้นมาทางนี้ไม่ใช่หรอ
แล้วผมบั๊กมันซูมหน้าจอให้อ่ะมันโดนหลอกแล้วมันซูมให้
มาทาง ผมยาวอย่างงี้อ่ะเออว่ะเราไว้ผมกันยาวทุกคนเลยเนี่ยว่ะทำไมเราไม่ roleplay
โอ้พี่ดู
มึงดูดิกูยอมแล้วเนี่ยมึงคือกูยอมได้แหละไอ้ยี่ไม่
เกม
เนี่ยแต่กูเนี่ยผมสั้นที่สุดละ
โลเนี่ย มึงแต่มึงมีหนวดอ่ะเพื่อนมึงไป
<laughs> ช่าง
เออ
โกนบ้างนะ
แม่ง
กดเหมือนกันแหละคนมีหนวดอ่ะไม่ต้องกลัว
หนวดอะ โอ้เราแม่งไว้ลากไซกันทุกคนเลยเว้ย
แล้วมึงว่ากูลากไฟปะ
โอ้โห พี่เราก็เด็กเหี้ยเลยพี่พันธุ์แม่งก็ผิดกฎไอ้เหี้ยไว้หนวดอะ
มูเลต
ไว้ใจแล้วมัน
ไว้ใจแล้วมันเจ็บเปลี่ยนไปไว้หนวดแทน
โอ้โหมึงปิด โอ้โหปิดขนาดนี้เลยเหรอกลัวไม่น่าธรรมดาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
โอ้ โหเหี้ย
ระบบ safety จัด เอ้า
โอ้โห
โอ้โหกลับไปตึกเดิม
ไปห้องนาฏศิลป์
โอ้ ไอ้ปันมึงว่าสมัยก่อนมันไอตรงหน้าโรงเรียนเรามันไกลแล้วเราบ่นเนี่ยเราบ่นว่าให้มันมีรถกอล์ฟ EP แล้วว่า
เออ
เนี่ย
ถ้ามีรถ EP นะบอกเลยน่าจะมีพวกโดดเรียนมาขี่รถกอล์ฟกันเยอะอยู่
ครึ่งทางไหนเนี่ย
วิชาสัมพันธ์
พี่เอ้า
เปิดไม่ได้เลย
ข้างบนพี่
ชั้นสองปะ
เข้าทางนู้นปะ
ข้างบน
นี่ไงทางนี้เปล่า
พูดเหมือนมาหลังเลยบน
แต่มันเป็นห้องอิฐอะ
อ้าวมันอีดอ่ะมันต้องไปทางนู้นเหรอ
เปิดอะไรไม่ได้เลย
นี่ไงแสดงว่าเออนี่
ทางนู่นอะไรไปทางนู่นแหละทางนู่นทางนู่นแหละ
ตรงนี้
รอเดอร์จะสำรวจห้อง
เออก็
อันนี้นะเขาน่าจะถอดแบบมาจากโรงเรียนเลยมั้ง
ตึก ตึกเดิมพี่อันนี้ตึกเดิมตึกเดิม
พี่เจดูผมดูผมดูผม
ได้ผมได้ผมได้ผม ย่านนี่ฮะ
ตึกอะข้างล่างแบบเป็นโล่งๆอะเอาไว้นอนอะไอ้เหี้ย
มึง
อืม
น่าจะโดนบูลลี่
เอาไว้รวมเด็กอะ
มึงน่าจะโดนบูลลี่หนักสุดแล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลย
ตึกเดิมพี่อันนี้ตึกเดิมอันนี้ตึกเดิม
หรือไม่ก็มีโต๊ะวะพี่ปัน
กูไม่มีนะ
มีโต๊ะไหมเพราะผมมีโต๊ะไว้นั่งกินข้าวอ่ะ
ตึกข้างตึกอะ
ใจเย็นครับไม่ต้องวิ่งครับเกมไม่ได้เราไม่ได้มา
กูไม่มีนะ
speedrun
ไม่รีบพี่ไม่รีบ
ไปอะไรไปแก้ศูนย์ไอ้สัตว์
แก้ศูนย์แก้ศูนย์
ส่งงานไม่ทันไอ้เหี้ย
ไอ้พี่ทำไมมันชี้ไปนู่นวะ
นี่มันบั๊กมันชี้บั๊กเฉยๆนี่ถูกแล้วขึ้นมาบนเด็ก
ผิดทางเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้อะไรนะ
เรื่องอะไรหมวดคณิตศาสตร์
ตึกเดิมพี่ตึกเดิม
อ๋อ
หมวด
ตึกเดิม
ครูวลินทร์เนี่ยมนุษย์เดิม
ห้องหมวด
นี่แหละภาษาต่างประเทศหมวดสังคมศึกษา
เปิดได้เหรอเอาล็อก
เปิดไม่ได้
ฝากตัวเอาไว้ข้างตัวข้างใจ
อันนี้แหละหมวดทัศนศิลป์วะ
ผมไว้ในน้
พี่เจษพี่เป็นคนเปิดเปล่า
ห้องทัศนศิลป์
ห้องเวทีอ๋อมันไม่ใช่ห้องนาฏศิลป์เหรอ
เปิดพี่เป็นคนเปิด ห้องนาฏศิลป์ห้อง
ห้องเวทีอะ
เฮ้ย อะไรอีกแล้ว
โอ้ย
ำเออ
เนี่ย
อุ้ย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 
ผีเยอะจังวะ อุ้ยทำไม
โย่โย่โย่
อ้าวอ้าวอ้าว
bro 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 bad D bro bad D bro
โอ้
เอ้ยเขาให้ชี้เขาชี้
What you do
ให้ไปเอา
I gonna damn it her bro
โอเคครับ
รู้สึกแค่ bad D เออ
ไอ้ผมไปเอาก็ได้นะครับ หยิบแล้วครับ
อุ้ยเหี้ยพี่ดูละ
โอ้ยเอ้ย
ไอ้พวกเฮียอยู่ไอ้พวกเฮียแม่งติดเฮียมึงดูดิอยู่ในห้องกันอยู่เลยไอ้สัตว์เด้ยคุย
เหี้ยยังวะ
แม่งรู้เลยว่าตอนเด็กเป็นคนไง
<laughs>
ห้องนี้เหรอ
อะไรห้องนี่เหรอห้องคณิตศาสตร์ไอ้แก้ขอจานครับขอแก้ศูนย์นะครับจาน
จานครับผมมาแล้วมาแก้ศูนย์นะ
เดี๋ยว
แก๊สศูนย์ปะ
ห้องหมวดห้องหมวด
เอา เอาเอา
เอา
หลอกหลอกหลอกกูว่าใช่
มาเอากุญแจตาลขอกุญแจหน่อย
โอ้ย
โอ้โหย
ไอ้คนตายเยอะยังไงโรงเรียน เออ
เอา
เอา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 
เออ มานั่งลงสิ
นั่งลงสิ
เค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 
ครับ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 
ชยนันท์เป็นสุข
จะเยี่ยแตกแล้วมาตัวละครเรา
โอ้ชุดราชการไอ้เหี้ยอันนี้น่าจะวันจันทร์นะวันเนี้ย
ได้
วันจันทร์
มาทำคะแนนก็โอ
โอ้ย
้ ปะเดี๋ยวใคร
อันนี้ลายมือหรือเหี้ยอะไรครับ
<laughs> ข้อสอบสำหรับเด็กดื้อว่ะ
ลายมือหรือลายแทง
เอ้ยอย่าเพิ่งรีบทำนะขอทำกันเดี๋ยว
ใครทำอ่ะมันให้ใครทำอ่ะ
ระดับเรามันเกรดสี่คณิตอยู่แล้วเพื่อน
อ๋อ
โอ้โห
ดูไม่ให้เราทำคนดิ
bro
เฮ้ย AF
bro
เฮ้ย5 บวก 8 5 บวก
โอ้ย
8ได้อะไรวะ
สามสามสิบสอง
8แล้วก็
อ๋อโดนบีบคอ
12 12 12
อ๋อไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยว
เอ้ผมตอบถูกผมตอบถูกเอากูโดนบีบคอเอา
8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 ไอ้เหี้ยมัน 13มัน13
เอามาพี่ขอตอบกัน
5 บวก
8 บวก
8 13
8บวกนี้ได้เท่าไหร่วะ A แล้วกัน A แล้วกันผมตอบ
<laughs>
A ถูกครับถูกครับ
ได้ 29 30 31 31ตอบเอ
7 7 7 เท่าไหร่วะ7
อ่า
7 49
อุ้ยกูตอบผิด
ไอ้20 คูณ2
ไอ้เหี้ย
18 18
ได้อะไรวะ
18 18 18
20 11
7คูณ7 7 7เท่าไหร่วะ 7 7 49
7 4 9 4 9 4 9 4 9 4 9 7 7 4 9 5 5 5 5ตัว F ตัว F
100หาร5 100หาร5 100หาร5ได้ฮะ20ปะ
เฮ้ย30
อ้าวกูโดนอะไรเนี่ย
30 10
เออถูก
3
ฮะ15หาร5บวก
พี่เสร็จแล้ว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 
3 3 3 2เป็น6 6บวก 5 เป็น
15 หาร 5 10 เหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมมันยื่นคอแบบมัน
12
เอา
โชว์จอลาย
เอ้า
มึงเสร็จไปเสร็จช้าพัด
กูตอบผิดไอ้ข้อท้ายอันแรกอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกู
เออผมตอบผิดข้อท้ายเหมือนกัน
ไอ้กูจะตอบงองูแล้วกูไปกดดีไอ้สัตว์
ไม่ตอนที่ไม่ให้ทำข้อสอบแม่งขึ้นว่า ASDF ใช่ไหมกูก็นึกว่าให้กดบีดไอ้เหี้ย
เออแบบไว้กดแล้วมันนะ
ผมคิดว่าเนี่ยผมคิดว่ามัน W A D
เออกูได้แล้วเนี่ยกุญแจเนี่ย
ยามบอกว่าให้กุญแจมา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอยู่ไหมเนี่ย
แล้ว
ไอ้ควายเอ้ย
Bro
เนี่ย ถ้ามึงมาด้วยกันตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นไรละ
เอ้ยโง่ มึงก็ปีนดิไม่มีความเป็นนักเลงเลยไอ้เหี้ยเด็กมึงไม่เป็นไม่ใช่เด็กเลงเด็กเกเรไอ้เหี้ยเกเรนะมึง
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
เกเรียน เคไหน
เปิดได้ไหมอ่ะเปิด
เปิดได้
อ้าวจบเกม
โอ้นี่ไง part 2
หาสอง
อันนี้ก็คือเราออกมาจากโรงเรียนแล้ว
เด็กพวกเด็กเด็กในนั้นไม่น่าโดดเรียนกันหรอกไม่น่าโดดเรียนเป็นปะ รอดเหรอ รอดแหละมั้ง
ไฟดับอีก
ฮะเหี้ยอะไรอ่ะ
Hell no
เหี้ยอะไรอ่ะ
Hell no.